อยู่เสื้อป่านะ
ปลามาแต่เสือ
เสือชิเลอร์ป่ะ <laughs> จะต้องใช้ความ
ได้ได้ได้สองตัวเว้ยได้กระปูกระปุ่งเว้ยนี่นี่นี่กุ้ง
นี่กุ้ง
นี่เออมีกันโอ้ยได้อีกตัวนึงเออ้ได้อีกตัวนึงนี่เออ
โอ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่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 
นิดหน่อยหนึ่งเหลือ
ปลาอีด ฮะ
นิดนึง
ไอ้นิดนึง
เออ
มันโดนยี่ว่ามันปลามันยังลอยมานี่เนี่ย
เออกับขาวนึ่งนี่แหละค่ะเพิ่งเพิ่งว่าเห็น
มาแต่โดนแล้วมันนี่
พอจะเช่าถูกแล้ว
โอ้เบสาว
จะนั่นแหละ
แย่งกันเนาะปลาอันนี้เนาะ
เออ
นี่ครับ
ถ่ายเอาก่อน
เล็กๆครับผม เอาไปหมกกินบ่หรือเอาไปให้นี่
ไปมกหายเสือไปกิน
เอาไปกินเอง
ไม่ได้คายป่ายักเสือนะ
เออ ใจเย็นขนาด
อันได้ไล่คืนก็ได้ก็บุญคือใช้
<laughs>
ได้แล้วบอกหัน
ลาอยู่ลาอยู่ คนหน้าโอ้เขาได้มกอยู่แล้ว
อืม
ได้มกหนึ่งเลยนี่
อืม
สวัสดีครับผมคนพเนจรนะครับผม คลิปนี้นะครับผมผมจะพาทุกท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการตักปลานะครับผมของชาวภูไทยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับผมมีการ ใช้สวิงนะครับผมในในการตักปลานะครับ หรือว่าจะเป็นกุ้ง หรือว่าเป็นพวกปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะได้เยอะไหม เฮ้ย เฮ้ยไปลงลูก นี่นะครับผมเนี่ยเยอะคนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย กำลังใช้สวิงตักปลาอยู่นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ได้บ่ มาแต่โดดแล้วบ่นี่ โอ้แต่เศร้า เขาเอื้อนว่าป่าเพราะเด้อที่เจ้าสอนอยู่นี่ ป่าอีด อ๋อนี่เนาะอีสอนเอียดแนวนี้เนาะ
เออ
ป่ามันเข้ามานี่แล้วก็
เอามานี้แต่
อ๋อนี่นี่
เอามานี้เขาก็ตักเอาแต่มันเอา
เออนี่ครับที่ทำอย่างนี้ไว้ก็เพราะว่าให้ปลามันเข้ามาตรงนี้นะครับผม เราใช้สวิงตักขึ้นมานะครับ นี่ครับผมปลาอีดนะครับเนี่ย เนี่ย เล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยเขาเขาเอาไปทำอะไรนะครับเขาเขาเวียนอะไรกิน
ไปมกไปอู้กิน
ไปอุไปไปหมกกินนะครับ
อืม ไปมกกิน
นี่คือทีมงานเยอะแยะ
เออ ไปหมกกินนะครับ ป้าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราไปดู
ไปด้านหน้าต่อนะครับ
กันเลย
นี่นะครับผมก็จะทำเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นะครับ เนี่ย ขาประจำเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็ปลาอีดคือกันครับเนี่ย ปลาอีดเล็กนะครับผม ยังไม่ใหญ่นะครับ จะทำเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้เลยนะครับ เนี่ย
สุดยอดเลย
ได้ลายอยู่บ่ บัวลายเนาะ
ได้ อ๋อ
โอ้
ได้
ต้องใช้ความอดทนมากเลยนะครับ เนี่ย
ว่าเจอเย็นๆ
ต้องใจเย็นมากเลยนะครับ
ร้อนไม่ได้
เพื่อที่จะให้ปลามันว่ายเข้ามาแล้วก็ตักขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เสือได้จักตัวตัวไปตกเบ็ดอ่ะ ได้บ่ โอ้ นี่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 
นิดหน่อยนึงเหลือ
ปลาอีด ฮะ
นิดนึง
ไอ้นิดนึง
เออ
มันโดนอยู่บ่มันปลามันยังลอยมานี่เนี่ย
เออกับข่าวนึงนี่แหละค่ะเธอเธอบ่เห็น
โอ
เธอก็เห็นเธอก็บ่เห็นแล้วแต่
้ โอ้แนวนั้นเนาะ
อืม
<laughs> เอ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้เลยว่ะห้องเปิดห้องมันแล้ววันนี้
เออ เออมาเอ็นอยู่ข้างเขาแล้วเขาก็อยู่แล้วก็อยู่
อ๋อ
แต่ที่ไม่เห็นเธอเป็นคน
โอ้ครับ
เหม็นหนำนะครับ
ไปเดี๋ยว ไปต่อเดี๋ยว
ทีมงาน
ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมข้ามไปยังฝั่งนู้นนะครับ
เข้าไปฝั่งนู้นนู่นนู่นเลย
ไหนไล่บ่ ยูเซอร์ของเจ้าเนี่ยบ่ <laughs> มาแตะโดนแล้ววันนี้
พอจะเช่าถูกแล้วก็ไม่
โอ้เบสาว
เท่านั้นแหละ
แย่งกันเนาะปลาอันนี้เนาะ
เออ
นี่ครับ
ถ่ายเอาก่อน
เล็กๆ ครับผม เอาไปโมกกินบ่หรือเอาไปให้นี่
ไปมกหายไปเสือไปกิน
เอาไปกินเอง
ไม่ได้คายป่ายักเสือนะ
เออ ใจเย็นขนาด
อันได้ไล่ถึงก็ตาก็บุญคือใคร
<laughs> เคยได้ลายสุดจะกิโลได้สั่งมึงอยู่
เราว่าไม่
ฮอดโลอยู่
เลอหอโลโทรกรรม
เธอละกำ ไปลงไปดู เออไปโกนป่าเรา เออโกนป่า
พูดแล้วอ้าวว่าไปไก่ทำไป
อืม ไปผู้ชม เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผม ข้าม น้ำไปฝั่งนู้นนะครับผม ทางมันก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับว่า เออในหินเนี่ยมันยังมีแบบพวกแบบเป็นลวดตะข่ายนะครับผมที่มันขึ้นสนิมนะครับ มันสามารถปักเท้าเราได้เลยนะครับเนี่ย
ข้ามไปเลย
โอ้ เดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้เลยนะครับเนี่ยผมจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ มันจะเป็นหินเล็กๆนะครับ ตรงนั้นเขาก็จะซ้อน ว้าว โอ้ตรงนี้แบบธรรมชาติแบบจัดสรรขึ้นได้สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับผมมันเป็นหินนะครับเนี่ย หินที่มันเชื่อมโยงไปกับฝั่งนู้นนะครับเป็น เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ โอ้ น้ำเย็นมากเลยท่านผู้ชม ไหนบ่ ไหนลายอยู่
แล้วก็
โอ้ได้เบิกเลย
คุณก็หา
ปลาอีดอีด มาคู่มือป่ะ
มันก็มา
อ๋อเขาก็มา นี่ถ้าเกิดน้อยๆนี่แหละครับปลาน้อยเนี่ย
อืม
นะ ก็เอาไปมกกินนะครับไปหมกกินอร่อยอร่อยอร่อยเป็นปลาที่แบบคนที่นี่เขานิยมหากันมากนะครับ
อืม อืม
เนี่ย โอ้
ได้แล้วบอก
ฮะ
ได้แล้วบอกอาหาร
ลายอยู่ลายอยู่
บอก
คนหน้าโอ้เขาได้มกอยู่แล้ว
อืม
ได้มกหนึ่งเลยนี่
อืม
ฟิน ไปไปครับหามันพูดต่อ โอ้ แบบคนเยอะมากเลยตรงนู้นนะครับ คือแบบว่าการหาปลา ชนิดนี้เนี่ยคือมันต้องใจเย็นมากเลยนะครับ ดูจากที่แบบ หาแล้วนะครับแบบคือแบบใจเย็นมาก โอ้โหตรงนี้แบบดูดิ มันเป็นหินแบบว่าเล็กๆนะครับเนี่ย ดูดิ
ลงไปดู
เยอะมากเลยนะครับเนี่ย โอ้เธอลอยลอยไปดูไหลน้ำไปดู ลอยได้อยู่บ่ ลอยน้ำเป็นอยู่ป่ะเนี่ยน้ำเป็นอยู่ นี่ครับผมเด็กๆก็จะมาเล่นน้ำที่นี่กันทุกวันนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะครับเนี่ยสามารถกินได้นะครับเนี่ย <laughs> แต่เขาจะไม่นิยมกินนะครับ เดี๋ยวเล่นกัน
สวยงามนะครับ
โอ้
สวยมากๆเลย เป็นทรายธรรมชาติ
อาโถ
เข้าป่าดู
มือเมื่อท่านผู้ชม คือตรงนี้แบบมันมันเป็นโพรงเข้าไปเลยนะครับเนี่ย ดูดิ คือแบบโหน้ำมันใสมาก ดูดิอย่างกับแบบ เกาะมหาสมุทรอะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห
นี่คือป่าลึกลับ
สุดยอดมากเลย เฮ้ย โอ้
คือเขามาถึงที่
ไปเลยเนี่ย เปลือกไม้ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นเชือกอะไรสักอย่าง
ดูดูดูดิ งานนู้น
ว้าวได้บอได้บอ ยูเซอร์ป่านะ
ป่ามาแต่เฉอ
เสือชิเลอร์ป่ะ
<laughs>
<laughs> เออแต่โดนแล้วมันมาแต่โดนแล้วบอก
ยังวันนี้นะ กระโดดเลยวะมีเลย ฮะกลุ่งมันไม่มี
เออบ่มีไปเอ็ดนั่นมันรุด โอ้มีฮอตกุ้งนะเนาะ เนี่ยต้องใช้ความ
ได้ได้ได้สองตัวเว้ยได้กระปูกระปุงเว้ยนี่นี่นี่กุ้ง
นี่กุ้ง
นี่ปูปูได้แป้งตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า
นี่
<laughs> โอ้ใช้ความอดทนดีได้ได้ตัวโต
เออจะมีก็กินบ่เบิดดอกไอ้ได้ตัวหนึ่งกุ้งนี่
เออ
ข้าวต้มกินบ่เบิดดอกกุ้งนี่ใช้ เจ็บใส่อีนายไหม
ดูกันนะครับ
นี่แหละปลาธรรมชาตินี่
ธรรมชาติ
เออมีฉันโอ้ยได้อีกตัวหนึ่งอ่ะได้อีกตัวหนึ่งนี่เออ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กินไม่หมดนะคะ
เออกุ้งน้ำโขงนี่มันจะตัวใสๆนะทุกคนเนาะ
ไปไหม
ตัวใสๆมากไปๆเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันนะครับผม โอ้โห ตรงนี้เป็นสถานที่บ้านมุงเขียวนะครับผม ผมก็ลืมบอกทุกคนไป
กินหมักเสีย
โอ้โห
เต็ม
แล้วเป็น
เต็ม พ่อตัวนำผ้า พ่อตัวนำ
เนี่ย
แม่
เนี่ยพ่อเพื่อนนำหา เพื่อนอยู่ฟังพูดว่า เล่นน้ำกันครับทุกคนตอนนี้แบบอากาศร้อนมากเลยนะครับทุกคน ว้าวตรงนี้มันเป็นน้ำตกโว้ย เฮ้ยไปเทสดิไปจัดการ
ล่องวะ
ครับผมไอ้เด็กพวกนี้เขาจะแบบชำนาญพื้นที่มากเลยนะครับเพราะว่าเขาลงทุกวันนะครับเด็กเล็กๆแค่นี้เนี่ยว่ายน้ำเป็นแล้วนะครับผมเนี่ย เด็กลุ่มแม่น้ำโขงครับ ลงไป ไปเดี๋ยวเราจะล่องน้ำลงไปด้านล่างกันนะครับผม ท่านผู้ชมผมได้ถอดเสื้อทิ้งไว้ด้านบนนะครับแล้วผมก็ลงมาแต่ <laughs> ดูสิมันเป็นน้ำตกที่แบบไหลขึ้นไหลลงไปนะครับมันเป็นธรรมชาติจัดสรรขึ้นได้สวยงามมาก นะครับ เนี่ยคือแบบวิธีการเล่นก็จะ ไหลน้ำลงไปแล้วก็ขึ้นตรงนั้นแล้วก็อ้อมมาลงใหม่นะครับ มานั่งนั่งอยู่นี่ดู นั่ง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  เออนั่งเยอะอยู่ที่เลยเยอะตีเนอะ อ่ะ นิ่งๆนะนิ่งๆพูดเย็นมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บข้าวก่อน เดี๋ยวผมจะไหลน้ำลงไป โอ้โห เฮ้ยขึ้นได้ฮัก โอ้ท่านผู้ชม มันขึ้นต้นไม้เลยว่ะ อ้าวไปเดี๋ยวเราไหลน้ำลงไปกัน อ๋อเย็นขนาดเลยว่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมรู้สึกว่า ตรงนี้มันจะเป็นเออเออ จะเป็นแบบอะไรแหละที่ดัก
ใจดู
ที่ดักปลาเป็นกับดักปลาของชาวบ้านนะครับเนี่ยซึ่งเขา
ตันตัน
เขาเขาทิ้งแล้วนะครับ เขาเรียกว่ารอบนะครับเนี่ย
ตัน
รอบนะครับ โอ้นาวอีลีได้เรียนได้เนาะ นาวขนาดเลย
เออ เขา
น้ำเย็นลี เดี๋ยวมุด ผมก็ไม่ได้ลงน้ำโขงมานานแล้วนะครับผมเพิ่งมาเล่นวันนี้วันแรกนะครับผมก็เป็นคนในพื้นที่นี้นะครับ ไม่ได้มาเล่นนานครับน้ำเย็นมากเลย โอ้ช่วงนี้ก็แบบว่า อากาศก็จะเข้าใกล้ฤดูร้อนแล้วนะครับผมแต่ทำไมมันยังหนาวอยู่เลย หนึ่งสองสาม การเล่นของเด็กที่นี่นะครับวิธีการแก้หนาวก็จะมา อาบแดดอาบดินทรายตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมานอนแบบนี้นะครับ อากาศหนาวๆเพราะว่าทรายนี่มันจะอุ่นมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยอาบอาบเขาเบิ้งดิอาบอาบดินทรายอาบแดดอาบมันเลย เออวิธีก็จะอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอาทรายมาถูๆใส่ตัวเองนะครับเพราะว่าทรายมันอุ่นนะครับผมจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับ อ๋อโมนี่ไม้เสื้อนี่ โอ้ อ่ะอาบอาบอาบ เออ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม การละเล่นของเด็กที่นี่เขาจะเล่นอะไรนะครับดินทราย เนี่ย อันนี้เขากำลังปั้นดินนะครับปั้นให้เป็นรูปวงกลมเป็นไข่นะครับ แล้วก็จะเอามาชนกันนะครับ ถ้าใคร แตกก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ เนี่ยพอ วิธีการปั้นไข่ที่นี่นะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเดี๋ยวผมก็จะปั้นแข่งกันนะครับ เออก็ลงกันลึกๆแล้วมันค่อยๆเป็นเนินมันจังไล่แหง เยอะเพื่อเลย มามา หนึ่งสองสาม แน่เตะแล้วเตะแล้ว <laughs> เอาอ้ออ้อซบผู้เดียวอ้อ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตะแล้วเตะแล้ว
นั่งเวอร์โอ้ ลบติ๊กๆอย่างเรียก
แชมป์แชมป์ครับแชมป์แชมป์ ก็สนุกสนานกันไปนะครับผม โอ้ นม ก็เล่นสนุกสนานกันไปนะครับผมตอนผมเด็กๆผมก็เล่นแบบนี้แหละนะครับผม เวลาลงมาโขงทีไรก็จะปั้นไข่แล้วก็เอามาชนกันนะครับผมก็สนุกสนานครับ ครับผมใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับบ๊ายบาย